ถ้าคุณอายุเกิน 30 ปี หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นสารพัดต้อนะคะ อย่าลืมไปตรวจเช็คตาปีละครั้งค่ะ เช็คอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะ คือค่าสายตา ค่าสายตาคนปกติควรจะอ่านได้บรรทัดที่ 7 นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า 20-20 ถือว่าดีเยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคือการวัดความดันลูกตานะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องวัดความดันลูกตา มันจะเป็นเหมือนลมพ่นเข้าไปที่ตานะคะ ค่าปกติของคนเราจะอยู่ที่ไม่เกิน 21 นะ อย่างอันนี้ 14 กับ 15 ปกตินะคะ อันที่ 3 ก็คือการตรวจตาด้วยเครื่องสลิตแลมนะคะ อันนี้เราจะใช้เครื่องนี้ดูจอประสาทตาแล้วก็ขั้วประสาทตา บางคุณหมอเขาใช้การถ่ายภาพแทนนะคะ ดูขั้วประสาทตาแบบนี้ปกติ คือขั้วประสาทตาเป็นสีชมพูและไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้นะคะ มีความเสี่ยงเป็นต้อหินได้ ซึ่งต้อหินเนี่ยมันเป็นภัยเงียบนะคะ ไม่ค่อยมีอาการ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาคัดกรองปีละครั้ง เห็นไหมคะว่าหมอตานี่อุปกรณ์เยอะมาก แต่ได้ใช้ทุกอันเลยนะ อย่าลืมไปตรวจตาปีละครั้งนะคะ สำคัญมากจริงๆ